โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดีมคุงนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมมาอยู่ใน skin พิเต้เอเซนไฟเออร์นั่นเองนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาเปิด lucky block กันอีกแล้วนะครับผมนะก็วันนี้ผมมาเปิด lucky block 4 lucky block ด้วยกันนะครับก็คือ lucky block Marvel lucky block Liverpool lucky block Astro หรือ lucky block แห่งดวงดาวแล้วก็ lucky block ธรรมดานั่นเองแล้ววันนี้ผมจะมาสู้กับโจ๊กเกอร์นั่นเองผมอยากรู้ว่าพี่เต้กับโจ๊กเกอร์ใครจะชนะนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์เชียร์กันได้ว่าเชียร์พี่เต้หรือเชียร์โจ๊กเกอร์นั่นเองคือตอนเนี้ยนี่คือพี่เต้นะแต่ผมสิงตัวพี่เต้อยู่นะครับผมนะก็จัดไป นะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มเปิด lucky block ไหนก่อนดีเริ่มจาก lucky block ธรรมดาแล้วกันเนาะก็อย่าลืมเชียร์ได้นะครับว่าเชียร์ใครนะครับผมนะจัดไปเอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหรู้สึกว่าเอ้ยเอ้ยไม่ข้าจะตายก็เพราะมันเนี่ยแหละ โถ่เอ้ย เปิด lucky block ดีๆไม่ได้หรือไงโหได้ฟักทองมาเอามาทำอะไรเนี่ยปะโถเอ้ย เฮ้ยเปิดอันต่อไปนะครับพี่ก็คือเอาคอนเทนต์ตัวเองอุ้ยไม่นะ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 ไม่ดีนะโอ้โหมันแรงเกินไปนะบางที <laughs> โอเคพี่เอาคอนเทนต์ตัวเองหรือว่าคอนเทนต์จากช่องพี่เนี่ยเอามาใส่ในช่องพี่เต้นะครับหวังว่าคนดูจะชอบนะถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยนะ ก็คือแบบว่าพี่อ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ประมาณนั้นแหละนะครับโอ้โหอะไรได้อะไรเยอะแยะเลยเนี่ยเฮ้ย มาโชยไม่นะมันทับ lucky block นั่นไปไหมไม่ทับนะโอเคสวยอยู่เดี๋ยวพี่จะขึ้นมาข้างบนนะ ชึบพี่อ่านทุกคอมเมนต์จริงๆนะแบบว่าใครด่าพี่พี่ก็อ่านหมดนะก็คือแบบพี่เป็นคนแคร์คนดูมากเลยนะก็อย่าลืม ให้กำลังใจพี่ด้วยเอ้ยได้เพชรได้ทองเยี่ยมไปเลยนะครับพี่เป็นคนดวงดีนะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะว่าพี่เนี่ยเป็นถึงระดับว่าเทพเจ้า lucky block กันนะ พี่ก็ไม่อยากจะโม้หรอกครับนะ ประมาณนั้นแหละครับพี่เป็นเทพเจ้า lucky block นะครับนะพี่คือแบบที่หนึ่งของวงการของ Lucky Block Thailand นะครับนะพี่เปิดคือแบบว่าพี่โหดอะครับจบนะ <laughs> ถามว่าทำไมพี่ทิ้งพวกทองอะไรอย่างงี้เพราะมันไม่สำคัญสำหรับพี่นะ โอเคตอนนี้นี่เห็นไหมมันไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่นะครับนะ โอเคเราจะเปิดอันต่อไปโจ๊กเกอร์หายเดี๋ยวโจ๊กเกอร์ bug ใช่ไหม โจ๊กเกอร์หาย ไม่จริงโจ๊กเกอร์หายไปไหน ผมต้องตายแล้วเกิดใหม่ใช่ไหมได้เดี๋ยวผมตายแล้วเกิดใหม่ให้ก็ได้ไม่ก็โจ๊กเกอร์หาย อ๋อนี่ไงโจ๊กเกอร์มัน bug ครับโอเคไม่เป็นไรครับผมเราเปิด lucky block อันต่อไปเลยจะเป็น lucky block แห่งดวงดาวนั่นเองนะครับผมนะคือช่องผมเนี่ยจะอัดบ่อยมากนะ lucky block ดวงดาวเอ้ยเรียบร้อย เฮ้ย เมื่อกี้ ภาพหลอน กำลังจะพูดเลยว่า lucky block เป็น lucky block ที่ดี ไม่ก็โอ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยโอ้โหตาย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 อะไรกันเนี่ยเทพเจ้า lucky block โดนแบบนี้ก็จบเลยนะเนี่ย โอเค ระดับเทพเจ้า lucky block เราต้องมีของดีๆบ้างสิขอให้ได้ของดีๆถ้าท่านผู้ชมกดไลค์เอ้ย บินได้เหรอ ข้าบินเดี๋ยวแต่บินแล้วก็ลงมาไม่ได้เลยเนี่ยนะ โอ้ยให้ตายเธออ้าวเรียบร้อยโอ้โหผมต้องตายแล้วเกินใหม่ไม่นะผมต้องไปช่วย ABC ไม่ ไม่นะ ABC รอแป๊บนึงนะหนีมาคุณลุงหนีมา ฉันกำลังหนีอยู่นะไอ้หลานรัก ไม่ได้ฮะลุงต้องรีบช่วยลุงละโอ้ยเอาไงดีวะทุกคนเอาไงทุกคน โอ้แต่ก่ออยู่โอเคดีอยู่ลุงรอผมแป๊บนึง ลุงหนีอยู่ช่วย ลุงด้วยหลานรัก เอ้ยโอ้ยผมต้องช่วยลุงผมละไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ลุงหนีมา เอ้ยหนีอยู่ โอเคโอ้ได้นี่อีกแล้วอะโอ้ยทำไมพี่ดวงดีดวงไม่ดีจังวะ ไม่ได้แล้วต้องรีบไปช่วยลุงละโอ้ยของยังไม่ดีเลยโอเคต้องหวัง lucky potion นี้แหละ โอ้ยโอเคมีของดีๆหน่อยเฮ้ยโอเคลุงผมกำลังไปช่วย เร็วๆกูหนีไม่ไหวแล้วได้ลุงโอเคผมขอเก็บไอ้นี่ก่อน นี่ไง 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 มาสิ นี่ทำอะไรลุงข้าทำอะไรลุงข้า ลุง ลุงปลอดภัยแล้วนะ ขอบใจหลานมากเลยนะ โอเคลุงไว้เจอกันนะ โอ้ยอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยคนแล้วนะ รู้สึกชื่นใจเหลือเกิน นี่ดูสิพี่เต้ได้ช่วยคนด้วยนะนี่ผมไม่น่าสิงพี่เต้มาเลยเนี่ยจริงๆ เฮ้ยหวัดดี หวัดดี หวัดดีหวัดดีหวัดดี นายไม่สู้กับข้าหรอโอ้ยยังไม่โอเคปล่อยไว้ก่อนนะโจ๊กเกอร์คงยังไม่เปิดเผยตัวเองนะครับ โอเคเราจะยอมเขาไปก่อนนะเฮ้ยเขาต้องยอมเราไปก่อนไม่เป็นไรโจ๊กเกอร์ ไว้เจอกันใหม่ ในยามพบที่เราต้องการที่จะเจอ <laughs> โอเค lucky block ลิเวอร์พูลน่าจะมีของดีๆบ้างแหละนี่ไงเอามา craft ได้ โอเคอุ้ยเอามา craft ได้เหมือนกัน อันนี้ก็เอามา craft ไม่ได้นะ <laughs> โอ้ย TNT and the dynamite โอเค ได้แอปเปิลแล้ว โอ้สว่างสดใสผมขอปรับเป็นตอนเช้าก่อนแล้วกันนะโอเคจัดไปเดี๋ยวผมจะต้องไป craft ก่อนนะ โอเคผมต้องการ craft อยากได้โต๊ะ craft มากเลย ไปลุยเลยนี่ครับโอ้โหพี่เต้หายตัวได้เฉย ไป ผมอยากได้เกาะอยากได้ดาบเยอะแยะไปหมดเลย โอเคเราต้องตัดไม้ก่อนนะโอเค ชึบเพื่อที่จะทำเอาดาบ ดาบดาบดาบ ดาบดาบดาบนี่ไง อู้ ใช้ได้อยู่เลย ยอดไปเลยนะฮะอุ้ยได้สุดชุดสุดว่า จุดยอดอย่างชอบเลยครับผม ดีครับพี่โอเค หมวก ฟูเลยตอนนี้คือแบบฟูเลยนะ <laughs> เฮ้ยรู้สึกว่าเราจะชนะโจ๊กเกอร์ไปได้ครึ่งทางนะตอนนี้แต่เรายังไม่ได้เปิด lucky block ให้ครบเลยเฮ้ยได้กางเกงอะไรมาเดี๋ยวผมขอทิ้งของที่ผมไม่จำเป็นก่อนนะเพชรนี่ก็ทิ้งไปเลยนะเพราะผมไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว นี่ครับนี่ก็ทิ้งไปเลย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  นี่เป็นรองเท้ากัปตันอเมริกา นี่ก็จะเป็นชุดทอว้าวสุดยอดไปเลยนะฮะอันนี้จะเป็นบูเดสใช่ไหมใช่ ไอรอนแมนมันสามารถบินได้นะครับท่านผู้ชมนี่ครับ ข้าบินได้โอเคข้าคือไอรอนแมนนะเดดพูลก็มาว่ะอันนี้เป็นอะไรอ่ะ ทอ เฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยรูปทอเว้ย สวัสดีข้าคือทอ ถ้าเราอยู่ตรงนี้เขาจะ drop อะไรให้เยอะเลยนะ ใช่ไหมเมื่อกี้เอ้ย drop นี่มา แจมโบจัมเบ สุดยอดไปเลยนะฮะโอ้ยเปิดหมดแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอะไรอะ The Hulk The Hulk โอ้ยโอ้ยโอ้ย The Hulk จะ drop อะไร The Hulk drop ไข่มา โอ้ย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  ตูม โอ้โหโอ้โห ตอนนี้ผมเป็นทอดีกว่าปะชุดทอผมนี่ครบเซตเลยนะ เหลือแค่กางเกงเนี่ยเฮ้ยค้างเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย ไม่นะอย่าบอกนะระเบิดทั้ง map ไม่ แล้วกูก็ตกตายเฉยเลย นี่ครับผม full set ทอเลยอะครับนี่ครับ เรียบร้อยผมเป็นทอเทพเจ้าสายฟ้านะ <laughs> ข้าเป็นเทพเจ้าทอเจ้าก็น่าจะรู้กันอยู่นะว่าข้าคือทอนี่ไงผมจะเป็นทอนะครับผมนะพี่เต้ในร่างทอนะครับโหดปะล่านี่ครับเห็นไหมอ้าวโถ่เอ้ย ค้างเฉยเลยเมื่อกี้อ้าวโถ่กว่าจะกลับมาได้ มาเอ้ย เดี๋ยว กระจกแตกถึงกับตัวใหญ่เลยเหรอเนี่ย ไม่นะ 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 พี่เต้ พี่เต้ในร่างทอโอเคครับผมเราจะต้องมาสู้กันจริงๆสินะ เฮ้ยโอเคใครอยากเห็นผมไม่สิใครอยากเห็นพี่เต้สู้กับโจ๊กเกอร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับงั้นผมขอออกจากร่างทอเป็นไอรอนแมนเพื่อที่จะบินไปฆ่าก่อนนะ ไปลุย นี่ไงนี่ไงเทพเจ้าทอเทพเจ้าทอ โหดเหรอโหดเหรอโหดเหรอโอ้ยลดเลือดลดแค่นิดเดียวเองเหรอ เกินไปนะเกินไปนะ โอเคงั้นเราต้องใช้ร่างทออุ้ยก่อแตก what ถึงกับก่อแตกเลยเหรอ ได้ก่อแตกใช่ไหมก่อแตกใช่ไหม อาจจะเอ้ยอย่าเพิ่งตายขอสู้กันหนุกๆก่อนสิ ได้สู้กันข้างล่างสู้กันข้างล่างใส่ชุดไอรอนแมนชุดไอรอนแมนมา อยู่ไหนล่ะนี่ไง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 ไม่หยุดไม่หย่อนนะ โอเค เรียบร้อยเอา ตายยัง เฮ้ย อ้าวยังอยู่ใช่ไหม ยัง เฮ้ยนี่ไงโดนไปอีกหนึ่งดอกนี่ไงสองดอก ตายเถอะ ตายแล้วนะ เฮ้ยโอเคโอเคถึงเหวแล้ว ถึงเหวแล้วใช่ไหมเอ้ย บินขึ้นมา บินขึ้นมา นี่ไงไม่หยุดไม่หย่อนไม่หยุดไม่หย่อนนี่นี่นี่สู้กันอย่างนี้แหละมา เอ้ยเอ้ย เรียบร้อยเขาตกลงไปแล้ว เฮ้ย สู้กับโจ๊กเกอร์ชนะด้วยทอเทพเจ้าสายฟ้าบวกกับไอรอนแมนแล้วก็กางเกงในของเขา เฮ้ย รู้สึกว่า เหนื่อยเหลือเกินนะกับการสู้ครั้งนี้ แหมเอ้ยเกือบตกเกือบตกปะโถเกาะตีที่เกาะทอแตกเลยอะดูดิ นี่ครับก็เอาเป็นว่าสำหรับใครเนี่ยที่ชอบคลิปนี้นะอย่าลืมเนี่ยกดไลค์กันด้วยนะแล้วก็ เอาเป็นว่าตอนต่อไปเนี่ยอยากดูใครดีกว่าอยากดูพี่เต้สู้กับใครดีกว่านะครับหรือว่าอยากให้ผมเป็นกรรมการและอยากให้พี่เต้มาสู้ก็คอมเมนต์กันได้นะครับโอเคก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับช่องเต้ X Fire แล้วก็ดีมคุงกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ดีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.